จนครูไปเจอครูบาอาจารย์บทหนึ่ง ที่ ท่านคลายล็อกอะค่ะคลายล็อกที่เราอยากอยู่ตรงนั้นนะคะเรารู้สึกสุขแต่ครูไม่เคยทิ้งโลกภายนอกนะทุกคนครูไม่เคยทิ้งพี่น้องครูพี่น้องนพเก้าไม่เคยทิ้งเลย แต่มันเป็นจิตทุกคนมันเป็นจิตก้อนหนึ่งเฉยๆแต่โลกภายนอกครูยังทำได้ดีไม่มีบกพร่องเลยพระครูบาอาจารย์ของครูอะค่ะส่งบทที่ท่านเทศอะค่ะมาให้ ท่านบอกว่า บวชจิต ทุกคนฟังนะคะบวชจิต ไม่ใช่บวชตัว หลายคนบวชกายแต่ไม่บวชจิต เราจงบวชจิตแต่ไม่ต้องบวชกายเพราะกายสังขารเราอะค่ะ ถูกสร้างมาไม่เหมือนกัน ครูไม่ได้ถูกสร้างมาให้ไปอยู่วัด แล้ว ปฏิบัติอย่างนั้นเพราะครูยังมีห่วง ครูยังมีภารกิจมีธุรกิจมีห่วงมีพ่อมีแม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครูจึงต้องบวชจิต คำว่าบวชจิตหมายความว่า อยู่แบบมนุษย์คนธรรมดา แต่ สำเร็จได้ทั้งทางโลกและทางธรรมไปพร้อมๆกัน ไม่ทิ้งทางใดทางหนึ่งไม่สุดโต่งทางใดทางหนึ่ง ไม่เอาธุรกิจจ๋าไม่เอาเปรียบคนไม่เห็นแก่เงินฟังดีๆส่วนทางธรรม อย่าละทิ้ง อย่ามองเป็นคือบางครั้งจิตของครูเป็นมนุษย์มากไปครูก็มองเป็นอะไรนะเป็น พุทธพาณิชย์ เวลาครูไปเห็นอะไรที่เป็นพุทธพาณิชย์ ไอ้ฝั่งเป็นมนุษย์ที่ไม่ถูกฝึกมากพอจิตที่ยังไม่บริสุทธิ์มากพอมันจะมองเป็นพุทธพาณิชย์มันก็จะมองว่าอะไรก็เงินอะไรก็เงินฉันอยากทำเท่าที่ฉันอยากทำไหม ฉันเห็นไหม ทุกคนเพราะฉะนั้นครูเป็นเหมือนทุกคนเลย ที่ไม่ได้ถูกส่งมาให้ ออกแบบรูปแบบตัวเองให้เป็นแม่ชี แต่ครูอ่ะกลับบอกตัวเองอ่ะว่าฉันได้รับคำสั่ง ให้ช่วยคนได้ทั้งสองทาง คนที่ชอบเรื่องการปฏิบัติถือศีลครูช่วยได้ ครูก็จะจัดวิธีการพาไปวัดพาไปทำบุญ สอนวิธีการทำบุญให้ถูกต้องสอนวิธีการรับบุญให้ถูกต้อง แต่อีกส่วนหนึ่งครูไม่เคยทิ้งคนที่ต้องการมีเงินหรือรวย เมื่อคืนพระอาจารย์โอ๊ตท่านก็มาพูดว่าเราต้องพูดคำว่ารวย เพราะเรารู้ว่าถ้าเรารวยแล้ว เราจะสร้างชีวิตได้เราสามารถทำบุญได้โดยไม่ตระหนี่ถี่เหนียวเราจะสามารถควักเงินได้แบบ มนุษย์ที่เขาควักได้เต็มพลังอะทุกคนเหมือนที่ครูทำอยู่ตอนนี้ ยิ่งเราทำบุญมากเงินยิ่งมากทุกคน ทำบุญน้อยไม่ใช่เงินยิ่งน้อยนะคะทำบุญน้อยหรือไม่ทำบุญด้วยเงินเลยแต่จิตมันยิ่งใหญ่อะเหมือนจิตมหาเศรษฐีอะค่ะอนุโมทนาสาธุเหมือนฉันได้ทำล้านหนึ่งเหมือนเขาเลยแล้ววันหนึ่งคุณจะได้ทำหลักล้าน ครูสร้างมาแล้วครูทำมาแล้วนะคะครูก็เรียนรู้ทุกคนจากการที่ครูได้ฟังธรรมฟังเทศนะคะอันนี้ครูพูดให้ฟังเรื่องจริงนะแต่ว่าทุกคนฟังเป็นนิทาน หลังจากนั้นทุกคนครูเข้าใจ ตั้งแต่นั้นมาครูเหมือนอธิษฐานจิตแหละค่ะบวชจิตใช่ค่ะบวชจิต ครูก็อธิษฐานเลยนะคะว่าครูขอเป็นคนที่ก่อนสิ้นลมหายใจนะคะขอตั้งอยู่ในการคิดดีพูดดีทำดีแต่ไม่ได้ถูกใจทุกคนฟังนะทุกคนนะเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าครูเฟกหรือเมคหรือวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ ครูขอบวชจิต ขอให้ชีวิตที่มีอยู่อะค่ะเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดี ทุกการคิดดีต้องวิเคราะห์ว่าความคิดที่ดีคืออะไร ทุกการพูดเรารู้อยู่แล้วทุกคนว่าการพูดของเราเพราะเราเป็นครูพอเราสอนหรือพูดอะไรออกไปมันมีทั้งลูกศิษย์ที่ไม่ชอบใจและชอบใจนี่คือต้องมองให้เป็นเรื่องปกติให้ได้เพราะไม่งั้นเราจะติดกรรมนะคะเพราะเราไปทำให้เขาทุกข์ แต่ถ้าเราอยู่ในมุมของเป็นครูบาอาจารย์ทุกคนเราจะรู้เลยการให้ลูกศิษย์ลูกศิษย์จะพอใจไม่พอใจลูกศิษย์จะชอบไม่ชอบลูกศิษย์จะยังไงไม่ใช่เรื่องของผู้สอนค่ะผู้สอนย่อมรู้มีจิตที่รู้อยู่แล้วว่าให้อะไรออกไปนะคะไม่ใช่ให้ของเน่าเสียไม่ให้ของดำหรือไม่ใช่ให้ของที่บูดเน่าเข้าใจใช่ไหมคะ แล้วทำเหมือนกันเราจะทำอะไรที่ดีเราต้องรู้ว่าเราทำอยู่นี่ไม่บาปเราทำอยู่นี่คือดีเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นค่ะครูก็แค่ปฏิทาน แล้วก็ยกบุญให้แผ่นดินทุกคน ครูอะแค่ตั้งจิตปฏิทานเฉยๆ ไม่ต้องมีใครชมครูไม่ต้องมีใครด่าครูไม่ต้องมีใครชอบหรือไม่ชอบครูเพราะครูไม่สนใจเลยทุกคนไม่สนใจเลยจริงๆครูพูดจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครตัดสินในสิ่งที่เราชอบหรือทำเพราะเราต้องรู้อยู่แล้วมันดีกับเรา นะคะครูก็เลยแค่ตั้งจิตอธิษฐานค่ะว่าครูขอเป็นคนแค่คิดดีพูดดีทำดีเมื่อไหร่ที่ออกนอกกรอบครูก็ขอขมาเพราะครูไม่รู้หรือรู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรก็ตามมันมีทุกคนอย่าไปยึดว่ากูดีที่สุดอย่าไปยึดว่ากูทำได้ที่สุดอย่าไปยึดว่ากูปฏิบัติที่สุดอย่ายึด มนุษย์ก็ยังคงเป็นมนุษย์